สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อนาคตในฤดูกาลหน้าของเชลซี โปเชตติโน่และก็เนย์มาร์นะ โดยการนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดเชลซีสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะได้ตัวมาริซิโอ โปเชตติโน่เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในฤดูกาลหน้า และแน่นอนนะว่าจะมีความคาดหวังอย่างมหาศาลกับสำหรับทางสาวกสิงห์บลูที่ต้องการจะให้ทีมกลับมาสู่ความสำเร็จกันอีกครั้ง หลังจากล้มเหลวในปีนี้หลังจากเทงเสร็จสิ้นนะฮะการเทคโอเวอร์เชลซีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ท็อดด์ โบลีเจ้าของทีมคนใหม่ที่จัดการเคลียร์หนี้สินทั้งหมดและทุ่มเงินไปเป็นจำนวนมากในตลาดซื้อขายนักเตะสองรอบล่าสุดนั้น ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นถึงระดับความทะเยอทะยาน แต่กลับกลายเป็นว่าผลงานยังไม่เข้าที่เข้าทางนัก โดยทางโบลีเคยนัดพบกับเอเจนต์หลายรายในช่วงที่กำลังวางแผนในการสร้างทีมใหม่ให้เชลซี สุดท้ายเขาก็ทุ่มเงินมากกว่า หกร้อย ล้านปอนด์คว้าตัวนักเตะหน้าใหม่ สิบเจ็ด รายเข้ามายังสแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งดูเหมือนว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ค่อยดีนัก ขณะเดียวกันทางมีการรายงานนะว่าโบลีนั้นเคยพูดคุยเอเจนต์ชื่อดังอย่างทางจอชเมนเดสเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และก็มีความคิดที่จะคว้าตัวคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสในวัย สามสิบเจ็ด ปี จากทางแมนยู แต่ว่าทางโทมัสทูเคิลเชลซีในตอนนั้นปฏิเสธไปเนื่องจากมองว่ามีอายุมากเกินไปโบลียังคงเสนอชื่อโรนัลโดให้กับทางทูเคิลพิจารณาหลายครั้งจนสร้างความหงุดหงิดใจให้กับทางเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นในความขัดแย้งระหว่างทั้งคู่ และก็แยกทางกันในช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้ว โดยสถานการณ์เดียวกันที่กำลังจะมาถึงเกิดขึ้นกับทางเชลซีกันอีกครั้ง หลังมีการรายงานข่าวอ้างว่าโบลีอยากได้ตัวเนย์มาร์ดาวยิงซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลของทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมเพื่อเป็นการแก้ปัญหาในวิกฤตเกมรุกในขณะนี้ แม้เชลซียังไม่ได้ประกาศแต่งตั้งโปเชตติโน่อย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข่าวลือนะว่าเทรนเนอร์ชาวอาร์เจนไตน์เริ่มวางแผนสำหรับปีหน้าเอาไว้แล้ว รวมถึงบทบาทต่างๆของตนเอง และก็อิทธิพลที่เขาจะมีต่อทางนโยบายการซื้อตัวผู้เล่นในขณะนี้ โดยทางโปเชตติโน่ต้องการจะให้พอลมิเชลผู้อำนวยการการกีฬาของโมนาโกย้ายมาร่วมงานทันที เชลซีหลังจากที่เคยทำงานด้วยกันมาแล้วที่ทางเซาท์แฮมป์ตันและก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์แต่ก็โดนทางบอดีระงับไว้เนื่องจากมีคนทำหน้าที่ดังกล่าวอยู่แล้ว โดยบรีเพิ่งจ้างผู้อำนวยการกีฬาสองคนได้แก่ทางพอลวิสเตนทรีและก็บรอดเลนสจวตรวมถึงผู้อำนวยการด้านเทคนิคอย่างทางคริสโตเฟอร์วิลเวลขณะที่ทางโจเชลไคส์แม็กคาเรและก็จิมเฟรชรับผิดชอบการจัดการสรรหานักเตะในครั้งนี้ ส่วนประเด็นของเนย์มาร์นั้นมีการรายงานข่าวในว่าวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโบรีได้พบกับทางนัสเซอร์ อันเคเรฟีประธานสโมสรเปเอสเชที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงปารีสซึ่งในการพูดคุยมีหลายหัวข้อรวมถึงการเซ็นสัญญากับหงหอกแซมบ้าในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยแม้จะอายุ สามสิบเอ็ด ปีเนย์มาร์เองก็ยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นดีที่สุดของโลกใบนี้เขาจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทุกทีมและนอกจากนั้นแน่นอนว่าการเซ็นสัญญากับดาวเตะเลือดกาแฟอาจจะเป็นผลประโยชน์สูงสุดของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทางโปเชตติโน่เข้ามาคุมทีมในครั้งนี้ เนย์มาร์นี่ย้ายจากทางบาร์เซโลนามาเล่นกับเปแอสเชด้วยค่าตัวสถิติโลกนะฮะถึง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรในปี สองพันสิบเจ็ด และปัจจุบันเขายังเหลือสัญญาในถิ่นปาร์คเดอะแฟงอีก สอง ปี รวมถึงค่าเหนื่อยอีกจำนวนมหาศาล และการที่ทางเชลซีไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในปีหน้านั้น ทำให้พวกเขาเนี่ยขาดทุนไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์แล้ว อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทางเชลซีคงสนใจเนย์มาร์อย่างจริงจัง ซึ่งการย้ายทีมจะมีขึ้นก็ต่อเมื่อโปเช็ตติโนเห็นด้วย โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันแบบไม่ค่อยสู้ดีนัก หลังจากเคยร่วมงานกันที่เปเช และโค้ชชาวเจนไตได้ให้สัมภาษณ์นะว่าเป็นเรื่องยากกับการทำงานในทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์อย่างเนย์มาร์ Lionel Messi และก็คิเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งงานนี้โปเช็ตติโนเคยกล่าวว่าการที่ทางบาร์เซโลนา มี Lionel Messi หรือว่าเรอัล มาดริดมีเคอร์ติสคริสเตียโนโรนัลโด ถือว่าเป็นพรที่พิเศษแล้ว แต่เมื่อคุณดึงผู้เล่นเข้ามามากเกินไป สิ่งทุกคนต้องการตำแหน่งตัวจริง และก็เป็นที่หนึ่งในทีมนั้น มันอาจจะเกิดความสับสนขึ้นมาก็เป็นได้เชลซีโฟกัสกับการกลับมาเป็นที่หนึ่งอีกครั้ง พวกเขายังมีเส้นทางอีกยาวไกลกว่าจะถึงจุดนั้น และถ้าโปเชตติโนคือคนที่จะคุมทีมโบลี ก็จำเป็นต้องฟังเฮดโค้ชคนใหม่ ไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรกับการเซ็นสัญญาเนย์ม่าร์ก็ตามทีในขณะนี้ โอนาน่าสุดแฮปปี้กับงูใหญ่ไม่สนข่าวสิงห์บรูนะ โดยทางอัลเบิร์ต โปรติเนสนะฮะ เอเจนต์ของอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลานยืนยันแล้วนะว่านักเตะในความดูแลมีความสุขเป็นอย่างดีกับสโมสรไม่สนใจเรื่องการข่าวย้ายทีมและทวันวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ก้าวขึ้นมายึดมือหนึ่งของทีมแทนที่ซามีฮันดาโนวิชพร้อมกับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในเวทียุโรปที่เก็บคลีนชีทได้มากถึง แปด เกมช่วยทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ สิบ มิถุนายนนี้โดยแม้ว่าช่วงหลังจะมีข่าวลือนะว่าเชลซีทีมดังจากอังกฤษอยากได้ตัวไปร่วมทีมแต่ทางเอเจนต์ของโอนาน่าเองยืนยันนะว่านักเตะนั้นมีความสุขกับทีมเป็นอย่างดีกับสโมสรและก็ไม่สนใจเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้ข่าวลือในตลาดซื้อขายเป็นเรื่องปกติในช่วงนี้แต่ผมไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่ามันเร็วเกินไปและตอนนี้เขาโฟกัสแค่เรื่องในสนามเท่านั้นเรามีสัญญา ห้า ปีกับอินเตอร์ตอนนี้ยังเหลืออีก สี่ ปีซึ่งเขาโฟกัสเพียงแค่ช่วงโค้งสุดท้ายของเซเรียอาและเกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นเขายังมีสัญญาอีกยาวมากเลยนะไม่มีอะไรต้องกังวลใจเขามีความสุขเป็นอย่างมากเขากำลังเล่นให้กับทางทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอิตาลีในครั้งนี้ โฟฟาน่ารับผิดหวังปีนี้สิงห์ผลงานสุดย่ำแย่เลยนะ โดยเวสลีย์ โฟฟาน่ากองหลังของเชลซีเผยนะว่าตนเองนั้นรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากกับผลงานของทีมในฤดูกาลนี้โดยสิงห์บลูทุ่มเงินไปมากกว่า หกร้อย ล้านปอนด์เสริมทีมในช่วงซีซั่นนี้หลังการมาของเจ้าของสโมสรคนใหม่อย่างช็อตโบรีแต่ทีมกลับทำผลงานอย่างน่าผิดหวังนอกจากจะไม่มีลุ้นในวันช่วยแล้วอันดับในลีกก็ย่ำแย่หมดโอกาสไปเล่นฟุตบอลยุโรปในช่วงซีซั่นหน้าและจ่อที่จะจบในครึ่งล่างของตารางคะแนนเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยแข้งวัยสองปีรายนี้ย้ายจากทางเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับทีมด้วยค่าตัวที่สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่นอกจากผลงานไม่เข้าเป้าแล้วยังเจออาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดซึ่งเจ้าตัวนั้นยอมรับว่าผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสโมสรในปีนี้มันเป็นอะไรที่ยากสำหรับทุกคนนะเพราะคุณได้เห็นตำแหน่งที่เชลซีอยู่และแน่นอนว่าทุกคนก็ไม่ได้มีความสุขเลยโฟฟาน่ากล่าวกับทางสกายสปอร์ตแต่มันคือฟุตบอลบางฤดูกาลคุณจะมีผลงานที่ดีบางฤดูกาลคุณก็เจอปีที่ย่ำแย่ตอนนี้ทุกคนมีสมาธิกับฤดูกาลหน้าซ้อมให้มากขึ้นและพยายามผลักดันกันให้มากขึ้นเพื่อจะกลับไปอยู่ระดับที่สูงอีกครั้งในครั้งนี้ แลมพาร์ดสั่งสิงห์ตั้งแถวหากเรือการันตีแชมป์โดยแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือชั่วคราวของเชลซียืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้มีปัญหาที่จะให้ลูกทีมตั้งแถวปรบมือเป็นเกียรติให้กับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้หากพวกเขาการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนเกมในวันอาทิตย์นี้ซึ่งเรือใบสีฟ้าจะคว้าแชมป์สมัยที่ห้าจากหกฤดูกาลหลังสุดทันทีหากเอาชนะเชลซีของแลมพาร์ดที่ เอทิฮัดสเตเดียมได้หรือไม่งั้นพวกเขาก็จะการันตีแชมป์หากอาร์เซนอลไม่สามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์นี้ได้ไม่ว่าจะด้วยรูปแบบใดแลมพาร์ดซึ่งเคยค้าแข่งกับทางซิตี้หนึ่งปีในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า หลังจากใช้เวลา สิบสาม ซีซั่นกับทางสิงห์บลูจะสั่งให้ผู้เล่นเข้าแถวเป็นเกียรติให้กับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาและทุกคนในทีมเรือใบทันทีที่การลุ้นแชมป์ของปืนใหญ่จบลงอย่างเป็นทางการผมจำได้ว่าได้รับสิ่งเหล่านี้ในตอนที่ยังเป็นผู้เล่นอยู่นะและมันก็เป็นสิ่งที่ให้ความเคารพเป็นอย่างมากดังนั้นผมไม่ได้มีปัญหาเลยกับเรื่องเรื่องนั้น สิงห์บลูจะมาเยือน เอทิฮัดโดยสถิติในการทำประตูรวมทั้งทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนั้นในฤดูกาลนี้ของพวกเขาเท่ากับที่เออร์ลิง บราฮาแลนด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงคนเดียวไปมากถึง สามสิบหก ประตูในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เอาเรื่องไงชูเอาฟริกเตรียมลาเชลซีโยกซบคู่ปรับร่วมลีกหลังหมดสัญญายืมตัวโดยชูเอาฟริกนะฮะหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสของเชลซีสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยืมตัวมาจากทางแอตเลติโกมาดริดเตรียมเก็บข้าวของอำลาสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงเสมอนี้โดยมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะพร้อมรับช่วงต่อไปใช้งานในครั้งนี้ซึ่งเฟริกกำลังจะหมดสัญญายืมตัวกับทางเชลซีในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าและก็ยังไม่มีท่าทีนะว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะใช้ออปชั่นอย่างเป็นการถาวรและมีความเป็นไปได้สูงนะว่าดาวเตะวัยสามปีรายนี้จะไม่กลับไปเล่นที่แอตเลติโกมาดริดอีกแล้วเนื่องจากมีปัญหากับกุนซือจิเอโกซิเมโอเน่มาก้าสื่อแดงกระทิงรายงานข่าวระบุเลยนะว่าเฟริกยังต้องการจะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและนิวคาสเซิลที่กำลังกาจะคว้าท็อปโฟร์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่กองหน้าฝอยทองอาจตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมโดยเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่นิวคาสเซิลชื่นชอบฝีเท้าของเฟริกมานานแล้วและกำลังจะปรับปรุงขุมกำลังครั้งใหญ่หลังจากฤดูกาลโดยหวังว่าดาวยิงโปรตุเกสนั้นจะเข้ามายกระดับเกมรุกของพลพรรคสาริกาดงได้ทันทีนะอย่างไรก็ตามเฟริกยังมีสัญญายาวกับทางแอตเลติโกมาดริดจนถึงปี สอ องพันยี่สิบเจ็ด และก็ถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว และข่าวเชลซีในช่วงเย็นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ